6062 ยังอยู่นี่อยู่
บ่ตื่นหรอกแม่
เซเว่นอยู่ทางใดก่อน ทางนั้นไม่ใช่พุ่นก่อน
เห็นเพิ่นซี้ไปทางพุ่นเด้
แม่ว่ามันซี้ไปทางพุ่นบ่แม่นบ่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เปี๊ยก ลำเพลิน Official ครับผม สิไปทางใด
บ่ลูก พุ่นบ่ คือว่าอยู่ทางนี้ก็มื้อคืนนี่
แต่ว่าผมอันเบิ่งในแผนที่มันไปทางพุ่นเด้
แม่นบ่ ไปสักไป ไป ไปถาม แล้วก็ว่าย่างไปเขาจะเลี้ยวตรงไปก็คือว่า
บรรยากาศหลังเก็บของตอนเช้าครับพี่น้องครับ <coughs> เมื่อคืนนี้บ่สอดแจ้งนะครับพี่น้อง เนื่องจากมีฝนตก ฝนตกลงมาหนักเลย ตกนานด้วย บ่สามารถที่จะทำการแสดงต่อได้นะครับ ก็เลยเลิก เพิ่นสั่งเลิกประมาณตี 3 กว่าๆ หรือตี 4 นี่แหละครับพี่น้อง เวลาบ่แน่ชัดปานใด ฝนตกโดนเติบ <laughs> ฝนตกโดนเติบครับ ตกแฮงนะครับ ช่วงแลงๆ ทรงคือสิมีฝนมาเนาะทีแรก แต่ว่าก็บ่ตกนะครับ ก็เล่นเล่นมาเรื่อยๆ ตามปกติ จนว่าประมาณตี 3 ตี 2 ฝนเริ่มป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กมานะครับ เอาไปเอามาก็ตกแฮงซ้ำ บ่สามารถที่เล่นต่อได้ วันนี้ไปต่อร้อยเอ็ดนะครับ น้องรอติดตามนะครับผม หาหยังอ้าย เซเว่น เมื่อวานผมเบิ่งแผนที่เห็นมาทางนี้แหละ ผมก็ย่างหาคือกันครับ บ่ทางนี้ก็ทางนั่นแหละ บ่ฮู้ว่าทางใด แม่นบ่ล่ะ 200 เมตร คือบ่เห็นป้ายเซเว่น แล่นมาดักหน้าเนาะ
โอ้โห หน้าแม่ผ่านบ่แห้งบ่ได้ทาแป้ง ผมก็บ่เห็น
ผ่านอยู่แต่ว่าถุงใต้ตาหย่อนยานนิดนึง
คุ้มใต้ตาบ่ เป็นหยังจังหย่อนยาน
โอ้ย เมื่อย เรากำลังจะตามหาเซเว่นนะครับ บ่ฮู้ว่ามาถืกทางบ่หรือจั่งใด มันกาย 200 เมตรแล้วเด้นี่ ไสป้ายเซเว่น เปิดเบิ่งในแมปแหน่ ไสเซเว่น แม่จะไปเซเว่น 200 เมตร <laughs> 200 เมตรหรือ 2 กิโล ย่างจนหอบ ย่างกลับอีก 2 กิโล ออกกะย่างไปแล้ว รถไปก่อน ฮอดแล้วเซเว่น หาอะไรกินตอนเช้า เซเว่นเล็ก เซเว่นมินิตัวนี้ เอ้า เดี๋ยวแป๊บนึง ถ่ายคลิปอยู่ เอามาเปิดเบิ่งงานแหน่ งานหม่องใดก่อน อำเภออิหยัง <coughs> เออ ผมจะซื้ออิหยังวะ ยาสระผม
ยาสระผมเต็มอันนั้น
บ่ งานแหม
นี่งาน บ้านสระโพนทอง ตำบลทุ่งหลวง อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด
โอเค ตามนี้
ยาสระผมเต็มลังแม่นะ
บ่
ขวดน้อยๆ เขี่ยเต็มอยู่ หมอเอามาหา
บ้านโพนทอง สระทุ่งหลวง ฮะ
บ้านสระโพนทอง
บ้านสระโพนทอง ตำบลทุ่งหลวง
อำเภอสุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด งานมื้อนี้นะครับ หาซื้ออาหารก่อน
อาหารอยู่สิ
ฮะ เอา
ลูก ของไหม ไม่ไหวกาแฟนะลูก ลูกทีบ ลูกทีบ
โอ้ย มันมีหยังกินแหน่ล่ะ คือน้อยแท้วะ ครับผม คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ช่องเปี๊ยก ลำเพลิน Official ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดี
ได้แล้ว